ครับสวัสดีครับแฟนๆลูกอีสาน Channel นะครับมื้อนี้ ผมเอาตัว สิมาเบิ่งตัวทดลองนะครับตัวทดลองในการลงเชื้อไว้นะครับ ก็เชื้อตัวนี้ แนะนำไปแล้วนะครับเป็น2คลิปเนาะแต่ว่าก็อยากให้เบิ่งอีกนะครับ การเดินเชื้อของเขานั้น งามงามอีหลีครับพี่น้องครับ งามอีหลีแต่ว่า อาจสิ บ่ชัดปานใด นะครับแต่ว่าการเดินเชื้อของเขานี่ เดินได้ดีครับเดินได้ดีเป็นใย นะครับเกาะตามถุงนะครับ เกาะตามถุงเดินเป็นใยงามนะครับ คือเบิ่ง เพราะว่ากล้องมันก็จับบ่ค่อยนั่นเนาะครับเนาะ ในการเดินเชื้อการแตกตัวของเขาเห็นบ่ครับเป็นฝ้าขาวๆนะครับอยู่ด้านในนะครับ อยู่ด้านในเพราะว่าเฮาสิขยับดูก็บ่ได้นะครับ เป็นการ เขาเดินเชื้ออยู่นะครับเสียนบ่ครับว่าเป็นฝ้าขาวๆทั้งในนะครับทั้งในถุง นะครับ อันนี้ก็เป็นเชื้อของเห็ดโคนนะครับ เนี่ยครับเขาเดินเชื้อ นี่ครับเห็นบ่ครับเป็นใยๆออกมานะครับ อันนี้เขาเดินเชื้อน่าจะได้เต็มแล้วแต่ว่า เฮานั่นต้องเจาะ น่าสิเจาะถุงเอาอากาศเข้าไป นะครับ เอาอากาศให้เข้าไปให้เขา รู้สึกว่ามันถุงมันจะเปื้อนนะครับถุงมันจะเปื้อนเพราะว่าผมจับในรอบที่แล้วมั้งครับ นะครับอันนี้เฮาสิเห็นว่าเป็นใยของเขานะครับเป็นใย นี่นะครับ เป็นใยเดินออกมานะครับโดยการแตกตัวแตกสปอร์ออกมานะครับนี่กำลังเดินอยู่ทางในนะครับ อันนี้เป็นการลงเชื้อเห็ดโคนไว้นะครับการตอบสนอง ของเขาก็ รู้สึกว่าค่อนข้างจะดีนะครับ ค่อนข้างจะดี นะครับการลงเชื้อหรือติดเชื้อของเขานะครับ เป็นการเดินเชื้อโดยสมบูรณ์นะครับ ก็เดี๋ยวสิได้เจาะถุงเจาะหยังให้อากาศมันเข้าไปนะครับเพื่อว่า สิมี ต้องใส่อากาศนะครับ ในการเดินสปอร์แตกตัวนะครับเพื่อหาเทียมมันสิได้ เกิดดอกเห็ดให้เราเห็นนะครับ นี่ก็คือเป็นเชื้อของ เห็ดโคนนะครับ เห็ดโคนนี่ครับเราจะเห็นอยู่ การเดินเชื้อของเขานะครับนี่ครับเป็นใยๆเป็นใยๆเป็นใยๆอยู่ทางในนะครับ เป็นใยที่เขาเดิน ผมขยับดูนะครับมันก็เลยนี่แหละครับมันเปื้อนถุงเนาะครับเนาะ คือถ้าเบิ่งทางนอกนี่ ดูทางนอกเขาสิเห็นลักษณะเป็นฝ้าขาวๆนี่เต็มไปหมดเลยครับนี่เป็นใยๆนะครับนี่แหละครับเป็นใยของเขานะครับนี่ เป็นใยที่เป็นฝ้าๆขาวๆบ่แม่นลายถุงนะครับเป็นฝ้าเป็นใยเลย นะครับเขาเดินเขาแตกสปอร์ได้ดีครับ จากการลงเชื้อ นะครับเห็ดโคนเข้มข้นนะครับของครูกอล์ฟนะครับ นะครับนี่เป็นการพิสูจน์ว่าเขาได้เดินเชื้อนะครับ เดินเชื้อได้สวยงามเลยทีเดียว นะครับอันนี้ก็เป็นคลิปหนึ่งนะครับอันนี้ลงเชื้อไว้กะ ตั้งแต่วันที่20กว่านะครับ20กว่าเดือน10เดือนที่แล้วนะครับเนาะ ก็ค่อนข้างที่สิเดินดีอันนี้เอาไว้ในตู้เย็นที่บ่ได้ใส่นะครับคือว่ามันก็สิเอาพอสมควร มันก็สิร้อนพอสมควรนะครับเนาะ เอาเป็นว่าคลิปนี้เดี๋ยวเอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวมาพ้อกันกับคลิปหน้าเดี๋ยวสิเป็น คลิปใดนะครับก็เดี๋ยวสิมาเบิ่งนะครับเดี๋ยวเป็นว่าเอาไว้ส่ำนี้ก่อน นะครับอย่าลืมกดติดตามกดแชร์กดไลค์นะครับหรือกดกระดิ่งนะครับเพื่อสิได้ติดตามในคลิปต่อๆไปนะครับจังใดก็ขอขอบคุณครับสำหรับการติดตามในครั้งนี้ครับ สวัสดีครับ